มีรุ่นแล้ว
มีรุ่นแล้วอู้หลังนี่บาวานั่นแล้วสั้นครับ
เออ
เห็นตัวปะอู้
ครึ่งโลป่ะครับ
บ่ต่ำก็เจ็ดฉีดครับนะ
อย่า มา อึบ
โอ
มาแล้
้
ว
มินมินเลยครับเนี่ย ไป โอ้
บกเคอมั้ง
รอบเศร้ายี่ห้าโอ้
โอ้ยเข่าเจียมมันหลอน
โอ้ครับเบิ่ง
แม่งกระสังนี่ยี่สิบโลได้ดิ
เออนู่นน่ะมาถ่ายมาใส่
กระมังนี่ สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับ อี พี ที่สองครับ เขาก็สิเตรียมตัวไปยามเบ็ดกันแล้วครับวันนี้
เพชรนึงกินทำไม
โดยที่ ตอนนี้เขาก็สิไปกับบ้าวบอยครับเราก็ให้บ้าวดอนไปกับ
กินแล้ว กินตอนไหน
นาโบครับบ้าวเพชรครับ ไปเลยครับไปรุ่นน้ำกันเลยรอบนี้รอบสี่ทุ่มครับรอบนี้หลังจากที่เขากินเขาแล้วไปรุ่นน้ำกันเลยครับสิมีข้อมานมาฝากพี่น้องเขาหลายซ้ำใดครับ
กินยังหนึ่ง
ตอนนี้เขาก็แยกกันมากับบ้าวบอยครับเมื่อนี้ รอบนี้เนาะ ไปรุ่นกันครับ
มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
มีรุ่นแล้วอู้หลังนี่บาวานั่นแล้วสั้นครับ
เออ
เห็นตัวปะอู้
ครึ่งโลป่ะครับ
บ่ต่ำก็เจ็ดฉีดครับนะ
อืม
คือแล้วคือแล้ววะนะ
บอส
เฮ็ดจังไดล่ะมันจะสิบ่หลุด โอ้
กินลึกอยู่
กินเลิกอยู่ไปขึ้นไป
มาแล้วบาทนี่
แต้มแรกครับ
แต้มแรกโอ้บดเลิกสมตัวเนี่ยกินนะ
<laughs> โอ้ยวายกินเลิกท่านื
อ ม
มินมินหนึ่งมึง
กินมิน
โอ้
เออ
งามงามงาม
คักคัก ปลดก่อนครับ
โอ
เรียบร้อย้
ใส่งามไป
พยายามก่อนยังที่เป็นของเขาเด้ ปั๊บเฮ้ยเป็นของเขาแล้วบาด
แม่นละกันเขายามหรอแม่นละ
เมียน
คันบ่ทันเขางามยามนี่อย่าเฝ้า <laughs> บ่ทันไว้ใจ
มาแล้วเต็มแรงแห่งหมันแล้ว
ไปครับ แต้มแรกเขาหมานหมานแล้วครับแต้มใหญ่เสมอ ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลย ได้เบาแล้วเสียบเงียกัน
เออ
เบาว่ามีทรง ดึงดึง
มีอาการ
มีอาการมีอาการ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห คือคืออยู่ เป็นรุ่นอยู่
อย่าอย่าอย่า อย่า อึบ
โอ
มาแล้้ว
แต้มสอง
เฮ้ ย
โอ้งามงาม
งามด้วย
ใส่งามงามครับ
สุดยอด
โอ้กินมินมินหนึ่งตัวน่ะ
มินเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรุดแล้วเนี่ย อืม
โอ้ยปลดน้อยเดียวหนึ่ง
อ่า เป็นของเราแล้ว
สองแต้มผ่านไป
กูที่พอจะละเต็มอ่ะ
เสียบเงียไว้ ครับลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับ บาวา มีอาการ
งานเจ็ดละ
ยางจนละเบิ้งเบิ้ง
หัวตะพอ โอ้
โอ้
บัก
โอ้ ขายอยู่งามอยู่
งามเลย บนบนบน อัพ
เอาขึ้นไปทั้งทึ่งมันอีกไหมนี่วะมั่นใจวะ
ได้แล้ว
<laughs> ทันเขายาม
เดี๋ยวเป็นของเรา
เขายามก่อน
ปั๊บโอ้ยเป็นของเราแล้ว มีแห้งแบบ
เอาครับ
กูจะปล่อยแต่ละตัว
อืมรอลุ้นหลังต่อไปครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาหาน้าบูแล้วครับน้าบูว่า คือแล้วดิ้นแล้วใส่ มึงดู ตัวซ้ำไหน เห็นว่าล่ะ มีบ่ล่ะ <laughs>
อืม
โอ้งามอยู่ ใส่งามใส่งาม โอ้ สวยๆอีกแล้ว โอ้ติดมินมินหนึ่งตัวน่ะ
มินมินเดี๋ยว <laughs> ไว้นานบ่ได้ดอก
หลังนี้เห็นเบ็ดโกงๆครับมาเบิ่งดูโอ้ ถึกแล้วครับถึกแล้วถึกแล้วใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามๆอยู่ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ไปรุ่นปลากันต่อเลยครับ เช้านี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยบ่ต้องห่วงครับสุดยอดอีหลีบรรยากาศมื้อนี้ ไปครับรุ่นน้ำกันเลยคุณ นาโบกับบ่าวเพชรกับยามอยู่ทั้งหน้าเฮาพุ่นล่ะครับ มาเบิ่งตัวแรกแหกมานของเฮาเลยครับ เบิ่งนาโบจัดมา โอ้ตัวแรกรอบเช้า กระปุกกระปุกกระป๊อก เอาหมานแล้วครับเริ่มแต้มแรกของเขา สำหรับรอบเช้า รุ่นน้ำกันครับมื้อนี้ ว่ารอบเช้าเขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับ จากหน่อยเขาก็สิไปหาบ่าวเพชรแล้วครับพูนบ่าวเพชรอยู่ทั้งพุ่น เบื้องหลังนี่อีกครับ หลังอยู่ข้างกันล่ะกับหลังเมื่อกี้นะ มือแต้ม
โอ้หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว อ๋อครับแต้มนี่หลุดบ่ได้บ่ได้ รอรุ่นแต้มต่อไปครับ อืมหลังนี่มีรุ่นอีกแล้วครับหลังนี่มีรุ่นมีรุ่น เสร็จละ อู้บักเขือบักเขือ บักเขือมาแล้ว
ปักมันใส่
ทั้งนี้ทั้งไหนทั้งไหน ครับอันนี้อันตรายครับต้องเฝ้ามา อู้มินมินเนี่ยนะ ลากมาลากมาไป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  อู้ มินมินเลยครับเนี่ย ไป อู้ บักเขือมาแล้วครับตัวแรกรอบเศร้านี่ โอ้ โหลเครื่องมาขาดเนี่ย สบายสบาย งามงามเลยปลดได้สบายมินมินหนึ่ง โอ้ มานมานแล้วครับ
โอ้ใจบ่ขาด
<laughs> ใจว่าขาด ไปครับรุ่นน้ำกันหลังต่อไป งูหลังนี้เอาอีกแล้วครับ บูมาจัดการมัน โอ้สวยงามอยู่ หลังนี่กงกงมีเตี้ยมเหรอครับ อู้มีมีเตี้ยมมีเตี้ยม ติดมินแท้หรอเบ้า เบ้าเพชรจัดการครับ อามอง โอ้ใส่งาม
อืมสวยงาม
ใส่งามงามแล้วรอบเช้าโอ้สุดยอด <laughs> ใส่ยามก่อน ความมั่นใจ โอ้แจ๋ว ได้จักแต้มแล้วเนาะ
เอาได้ตรงกันเต็มหนึ่งสาม
โอ้
สี่ละ
สี่ละ
ครับ
บ่าวเพชรว่าได้สี่ละไปรุ่นน้ำบ่าวเพชรบัดนี้เฮา น้ำบัวปล่อยแล้วยามอยู่พุ่นละ
ครับ
หลังนี้คือเปลี่ยน สูง โป่งๆยังสิ ดูคืออยู่บ่เนี่ย โอ้อยู่อยู่ครับเดี๋ยว มาแล้ว
โอ้
มินเดียวกัน ติดมินมินเลย ตัวนี้ ใส่งามอยู่ ขันหมูหมูครับมาลุ่นว่าสิอยู่บ่ โอ้อยู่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  เดี๋ยวบ่าวมาจัดการ
ตรงไหน
ติดเงาบัว
อืม
โอ้ใส่งามๆอยู่ คือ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  ติดมินเนาะยังมือเศร้าไหม ยังมือเศร้าติดแต่ปลายปากน้อยเดียวเนี่ยครับเบิ้ง โอ้ย
นะ
น้อยเดียวเนี่ย
อืม
โอ้ย อืมเตรียมเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเลย อ้าวเห็นนะบูมาเก็บเอาวันนะ มามานะบู ก็ตาพอดีเลย
ตา
ยังมือเศร้านี่ติดมินเนาะ
ติดมิด
มือเศร้าติดมินครับไปครับรุ่นน้ำกันตัวต่อไป อืม โอ้ ข้างโคกเลย ห่วย
อย่างนี้เนาะ ใส่งามเลย
ใส่เดียวกันเลย เกาะเต้น้อยตาเลยรอบเศร้ามาเนี่ย โอ้หลังนี่คือโกงสิอู้เห็นตัวปลาแล้วครับนี่นี่ อู้อู้ป่ะ โอ้ใส่งามๆอยู่ จัด จัด อู้หลุดพอดี <laughs> โอ้ หลุดพอดีขึ้นโคก โอ้ขาดสีมานครับ อู้นครับคนยามด่างอยู่ เบื้องหลังนี่ โกงๆครับเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้ใส่งามๆเลยครับ เจ้า ลูกตาเป็นที่ตั้ง กินมิน หลังนี้หมูอีกแล้วครับ อยู่บ่เนี่ย อู้อยู่อยู่อยู่อู้ ใส่งามอยู่ มินมินเลย โอ้ แต่ละตัวนี่ติดมินอุบาทเสียวน้ำ โอ้ เนี่ยคันนี้เห็นโกงๆครับมาลุ้นน้ำกัน หืเห็นโตเลยครับ โอ้ยบอยู่ซ้ำ หลุดเสย <laughs> หลุดเสยเลยโอ้ย มาเพียนหัวเราะอยู่นะกันนะบู โอ้ย ว่าเราติดมินพอดเว้ย รุ่นต่อไหมครับ โอ้ นะบูว่าพ่ออีกแล้ว เอาจัดมา
ตัวทำได
มารุ่นกัน บักเขือ บักเขือไง
คือไง
มันมาท่านไหนไงซื้อ
อืมมันสั่นไง
เนี่ยอีกปีนึงนี่คักเลยเนี่ย ไปครับรุ่นตัวต่อไป
แม่นไหมไม่ใช่เอาในกระชังมีตัวตาย
เบิ่ง อันนี้กระสังอันนี้
เอออยู่ในกระชังเพชร
ครับเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนทางในนะปลาล้วนๆครับ
กระกระซังกระซังขางปลาไงนี่
กระสังขางปลาใหญ่ตุนรุ่นน้อยมีอีกรุ่นหนึ่งนี่รอบเศร้าของเขา
แต่ว่าตัวน้อยก็ต้องใช้เพราะว่าน้อยน้ำนี่เต็มแล้ว
หนึ่ง สอง รอบเศร้า สาม สี่
ขาด
ห้า
เอาลูกพี่มาขาปลาใหญ่กันเถอะ
หก
เอาอาจารย์มาขาเนาะ
เจ็ด
คุยแล้วเราดูพวกแกไปอะได้ใหญ่
แปด
ครับทางร้านเยอะ
นี่
เก้า
ไอ้ว่าแต่อยู่นี่
สิบ โอ้นี่เอาไว้ตอน
เป็นโล
สิบแล้วเบ็ดเอา
เนี่ยเด็ก
ใส่เบี้ยตาอะไรกัน
ผมได้ผ่าตัวโลสามไปเท่านั้นเดี๋ยวก็ได้เขาอย่างใหญ่แค่โลนึงเข้ากี่เขียด แกมาตอบ
สิบ นั่นหมดแล้วมั้ย เบิ้งนี่บันครับนี่อีกถุงหนึ่ง ถุงนี่ ของแท้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกโอ้นี่ก็รุ่นงามเลยนะ สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ
โอ้
โอ้ยี่สิบแล้ว
นับหาบ่เนี่ย
ยี่สิบยี่สิบห้า ยี่สิบห้า รอบเศร้ายี่สิบห้าโอ้
เก็บมันหวัง
โอ้ครับเบิ้ง
แม่กระสังนี่ยี่สิบโลได้ดิ
เดียว
กระสังเดียวนี่ยี่สิบโลบ่ขาดครับเนี่ยกระสังเนี่ย
ได้ กูได้ได้ได้
โอ้บอกใหญ่เลยกระสังเนี่ยสุดยอดเลยนี่แต่ตัวใหญ่ด้วยครับตัวน้อยตัวรุ่นรุ่นตัวรุ่นเครื่องโลอยู่พุ่นอีก อันนี้มีแต่รุ่นแปะโลพุ่นละนะ นะครับมีอีกกระสังหนึ่งเด้อพุ่น
ทางการเลยมึง
นี่ครับข้างสังหนึ่งเขาขังไว้นะพี่ครับนี่อีก
มันเชือกมันขาดมันดึงไปเสียบ
มาเบิ่งผลงานของเขาครับสำหรับมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็ กู้เบ็ดเสร็จหมดทุกคนแล้วล่ะครับเขาก็สิมาเบิ่งผลงานพ่อคร่าวๆก่อนเพราะว่าไปฮอดบ้านเขาจังสิเทปลาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอีกทีนึงเนาะครับว่ามีหลายซ้ำใดใส่ใหญ่ใส่น้อยซ้ำใดตอนนี้เขาเบิ่งไปก่อนครับเบิ่งผลงานของเขาความหมานของเขาสำหรับมื้อนี้ ครับสองกระชังกระชังนี่ก็ตัวรุ่นโลโลกว่าครับ เกือบสองโลก็มี รุ่นนี้รุ่นเครื่องโลรุ่นสี่ขีดห้าขีดหกขีด ตอนเบิ่งบ่ถนัดปานใดเด้อครับ
ต้องไปเที่ยวอีกเทื่อนึง
เบิ่งให้เถอะเบิ่งคักๆนะครับ นี่ละประมาณนี้แหละเนาะ เรากลับมาเบิ่งตัวนี้ มาเบิ่งทั้งนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งทั้งนี้ชัดๆอันนี้เป็น กระชังตัวใหญ่ครับเนี่ยโอ้ เบิ่งเตะหัวไปก่อน เดี๋ยวจังสิไปเทให้เบิ่งโอ้คุณครับโอ้ยใส่มีแต่งามๆเลยเด้ ถือว่าหมานอยู่ดอกครับสำหรับทีมงานเฮามื้อนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกว่าสิได้หลายปานใดเนาะบ่ได้เพราะว่าบ่ได้สั่งคาดคาดเดาประมาณจากกิโล
เมื่อไหร่ก็ขาดสี่สิบโล
ครับประมาณสี่สิบโลบ่ขาด
ครั้งละยี่สิบโลได้เลย
ครับกระสังละยี่สิบโลน่าจะได้อยู่ครับ
เอากับฟังไง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็เฮาก็สิไปเทปลาให้เบิ่งอยู่รอบอยู่บ้านอีกรอบนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
อืมไปเพื่อนนะครับไปกลับบ้านแล้วเฮา เปลี่ยนนั่นละเดินทางกลับบ้าน
สวัสดีครับ เอาตัวนั้นไป เอาไปอยู่แล้ว ครบเลย
โอ้ ลงลงทุนเอาเสียปกพร้อมเลยครับ
ไม่จ้า
สิว่าตายบ่ละบ่าว <laughs> มันถือกิน
ไม่ถือกิน
<laughs> มันถือกินสิว่าตายเลย ครับตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วเขาก็สิมาเบิ่งปลาเนาะครับเนาะเขาก็สิเอาปลาลงมาแล้วก็สิเทให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ โอ้เบิ่งบ่าวตัวมาชมปลาขนาดปลาตายเด้อนะบ่าวยกให้เบิ่งดูพุ่นน่ะเว้ยว่าน่ะ <laughs> ขนาดปลาตาย
ปลาไหล
ครับเดี๋ยวจังร้อนรุ่นน้ำกัน
ตะเลิดอุดเนาะ
เนาะอันนี้
ยี่สิบกว่า
จากโล
ยี่สิบกว่าตะเลิด
ยี่สิบกระถางมันจักโลน่ะ
ยี่สิบยี่สิบกว่า
แหม
ทั้งสามยี่สิบกว่า
กิโลห้างเลยพิษบอกแล้วมันไม่รัก
ยี่สิบกว่ากิโลห่าง โอ้
นะ
โอ้เนอะ
มันยี่สิบโลนี่มันตะเลิดกิโล
ยี่สิบกว่าได้กี่นี่
ใช่ไหม
ยี่สิบกว่ามันเลยไปแล้วอันนี้อีกนี่เป็นจังไดนะ
เออกิโลกูที่ห้างเอออันนี้
อันนี้
มันยังไม่ถึงยี่สิบ
สิบเก้าอันนี้สิบเก้า
อัดกระชังออกอีกแปดโล
ทั้งที่แปดโลถึง
กระชังนั้นมันสองสามโลสองโล
เครื่องหัก
อ้วนแท้ ตัวอ้วนๆ
ตีไปคร่าวๆสามสิบห้าโล
เห็ดหูก็เห็ดหูน้อยๆเนาะ
เอาปลาตัวใหญ่เนาะ
จ้า
อืม เฮ็ดหูน้อยจังได บัดของเจ้าของหยังหยังหูน้อยของกูอีก
มีมาหอดบ้านแล้วครับกำลังเทปลาออกจาก
เอาเอา
กระสังเนาะไม่ได้แบ่งกัน
ตาย
มั้ง
แล้ว
ได้ใจละตัวเดี๋ยวกูเออดีหมุนต่อ
เนี่ยมั้งนี่ตัวใหญ่เนี่ย
ใส่แล้วดิ
ใส่กัน
ไปนู่นไปไว้อยู่ใต้
เอามือจับเปียงเบ้า
หาเห็นกิน
อะไร
โอ้โหเลย
โอ้
เออนู่นน่ะมาถ่ายมอเตอร์ไซค์
กระมังเนี่ยนั่น
สั่งแล้วได้เท่าใดก็เบา
ออกเป็นกระสังสี่สิบ
นะครับ
สี่สิบกว่าเพิ่งกับสั่ง
ปลาของเขา
กว่า
สี่สิบพอดีเลยธนาคาร
เออใครเคยใส่มันกระเด็นออกว่า
นี่แห้งนะ